ครับวันนี้เราจะมา review ชุด Tomica circuit กันนะครับ เป็นชุดรถแข่งมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเบอร์หนึ่งคือสีแดง เบอร์ สองคือสีน้ำเงิน เริ่มเล่นได้ ให้กันช้าหน่อย ไม่ได้ทั้งสี่แล้ว เป็นนัก วิธี เล่นก็จะกดตรงนี้ ถ้ากดสีฟ้าก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้ากดสีแดงก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้าเกิดใช้รถหลายครั้งมันก็มันก็จะ ยิ่งเล่นสนุกแต่ผมกดไม่ค่อยเก่ง แล้วมีสติ๊กเกอร์ด้วย จะเอาไปแช่น้ำตอนมันติดสติ๊กเกอร์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ